ใส่หยังนี่
ฮะ
ใส่หยังมา
ใส่หยังมา ใส่ใจ
โอ้ย
บักแตงปลูกใส่ใจปลอดสารพิษ
นี่ปลอดสารพิษ
ฉีดสองเทื่อเอา
ใส่ใจเชื่ออยู่แต่ปลอดสารพิษบ่ค่อยอยากเชื่อปานใด
ฉีดสองเทื่อก็ยังว่าจะเต้น
แม่นบ่ เอาพี่น้อง ปลอดสารพิษ แดงเป็นแดง เอารีวิวก่อน
น้ำเฮลูบอย
ฮะ
ฉีดน้ำเฮลูบอย เฮลูบอย
โอ้ หวานครับ
เฮลูบอยฉีด สูตรยูทูบ
หวานครับ
หวานแฮง
ผู้ใดขี่ผ่านต้องซื้อนะครับ ถนนเส้นรัตนบุรีสำโรงทาบบ่
แตงโมพันธุ์สินเธาว์ <coughs> พันธุ์สินเธาว์
พันธุ์สินเธาว์
เกลือสมุทรสาครเหรอ
กำลังสิว่าอยู่ว่าสินเธาว์มันคือขุ่นๆ มันแม่นเกลือบ่
แม่มันตั้งให้ไง
อ๋อ
โคตรหวาน
เอาต้องพูดเห็นอีหยังพุ่น
ป้า
สิเอาป้านะ
ข้างหลังไปสูบป้า
จะแม่นว่างบ่ได้
ข้างหลังสูบป้า
ฮะ เขาแหมาวานขโมย ปลัดครับ ปลัดชัย เห็นปลาบ่ได้ แล่นใส่อย่างเดียว
เราไหนวนสิสูบแต่ป้า
คนยังมักปลาเด้ เดี๋ยวสิมาขุดอีกอยู่ ลอกบ่นะ ใช่ ลอกบ่ซะหน่อยนี่ เดี๋ยวเอาแมคโครมาลอกให้
ไม่ปะ
ฮะ เอาบ่
ตาจะได้หมดสา 300 ปานนี้เห็นบ่ห้อยเขา <laughs> เขามาสูบเอาหมด เขามาเจ้า
มีหอดถุงปุ๋ย
ฮะ 30 40 50 ตัวนี้ครับ
อืม
อันนี้นี่สร้างเมืองอะไร
เดี๋ยวซื้อบักแตงโมก่อน หน่วยละจักโลนี่
โอ้ 4 โลครับ
ลองมึงหน่วยนี่ จักโลนี่ เอาพี่น้องทายเบิ่งหน่วยจักโลเนี่ยเอา
ฮะ
จักได จักโล จากที่จับปลามา 3 โลได้บ่
โอ้ เอา 4 โลกว่าเกือบ 5 โล
โอ้ หน่วยหนึ่งนี่นะ เอาลองเบิ่ง
4 โลไปหา
หาเอามือคมซะสั่งเนี่ย
4 โลกว่าไปหา
โอ้ แน่นอนของเราเว้ย สิเกือบ 5 โลอีหลี
นั่น
พอขายอีหลี อันนี้หน่วยละจักบาทนี่
อันนี้ 50 ครับ
50 บาท ตกโลละบ่ฮอด 10 บาท
บ่ครับ บ่ บ่
โอ้ย โลละ 10 บาท
แต่ว่าความหวานนี่รับประกัน
โอ้ หวานอีหลีครับ ซีมแล้ว หวานแล้ว มีแต่สีแดงสีเดียวนะ มีสีเหลืองบ่ มีสีเหลืองบ่ บ่เห็นสีเหลืองนะ มันบ่มีเฮโลบอยสีเหลืองบ่
บ่มี มีสีเขียว
ก็
ฮะ 60 บาทตัวนั้นสองหน่วยครับ หน่วยครับ ตัวนี้ 40
อันนั้นน่ะจะไปขายใส่นะ มีไหม
เดี๋ยวลงนี่แหละ
อ๋อ มาลงนี่ เดี๋ยวจื่อแต้มบักใหญ่ก่อนครับพี่น้อง สดๆ จากสวน สดจากไร่ ใหม่จากสวน นั่นละ เอาตัวนั้นละให้นะ เอาหน่วยใหญ่ เอาหน่วยใหญ่ เอาลูกใหญ่สุด เดี๋ยวไปฝากแม่ยายก่อน สัก 10 หน่วยนะปัง คัดมาเอาใหญ่สุดสัก 10 ลูก
ใหญ่สุด
สามหน่วย 60 บ่ เอ้า คือซื้อได้ถืกแท้ สามหน่วย 60 อ๋อ อันนัดบ่นี่ โอ้ รถรอ เอา แสดงว่าราคากลางบ่มี ผู้ใดเว้าม่วน ผู้ใดเว้าเป็นก็ได้แถม
ตามความเหมาะสม
ตามความเหมาะสม บ่มีราคากลาง โอ้ ก็ได้หลายโพด 60 บาทได้ตั้งสามหน่วย 50 อีก โอ้ เน้นขายม่วน เขาเรียกว่าขายเอาฮา ขายเอามัน ไม่เน้นขายเอาเงิน
บ่เน้นอันนั้น เน้นคุณภาพ
บ่แม่น ปกติช่วงนี้ต้องได้ไปขายของเพื่อชีวิตอยู่แถวนครพนมนะครับ ช่วงนี้ชีวิตขาขึ้นก็เลยมาขายบักแตงอยู่นี่
เอา แล้วถ้ากู เอา ทั้งเพียงทั้งหา 50 บาทครับ
50 บาท จักคุ้มบ่คุ้ม คุ้มค่ารถบ่ โอ้ ตก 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 โอ้ บริการเอาขึ้นรถให้พร้อม อ้าว เจ้าแรกแหกหมาน หมานแล้ว หมานแล้วนะครับผม หมานแล้ว 50 บาท ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้มาซื้อเอาครับ 50 บาทได้บักอย่างหลาย บ่ต้องหาปลูกให้มันยากดอก <laughs> ซื้อกินเอาเลย ปลูกต้องลุ้นอีกามากินอีกเด้ อีกามากินแตงอีก
หมดไปครึ่งไฮ่อีก
เออ หมดไปครึ่งไฮ่อีก บ่ติด ซื้อกินเลยง่ายกว่านะครับ 50 บาท
แตงโม เคเบิลแตงโมพันธุ์สินเธาว์ ไอ้ตำบลบ้านเบิด ตำบลรัตนบุรี
มาหาคัดมาให้ก่อน เอาใหญ่ที่สุด 10 ลูก แบบ
ใหญ่ที่สุด
การประสานงานพัฒนา
มันใส่ใหญ่ ตัวนั้นใส่ใหญ่ นั่นๆๆ
เอามาพี่น้องใส่ หนึ่ง สอง สาม สี่
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ วันที่
คัดไซส์ไปเลย
1 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ รัตนบุรีเขต
เอา
2 บ้านเรา
พี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดเจอรถหลุนชูโชคนะครับผม โบกได้ เดี๋ยวแจกแตงโม
เบอร์ 3
ผู้ใดเห็นรถคันนั้นนะครับ บ่เป็นเบอร์ 3 นะ
ให้ได้เป็น สจ. ของท่าน เบอร์ 3 เบอร์ 3
รถคันพุ่น ผู้ใดเห็นรถคันพุ่น โบก เดี๋ยวสิ
พ่อแม่พี่น้องโปรดพิจารณา
แจก
อย่าลืมเด้อ
แซ่บเสย
แซ่บเสยแซ่บเสย
พ่อค้าขายแตงออนไลน์ เดี๋ยวถอยรถมาไปฟังผีมันขึ้นไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมถอยรถกันแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เอ้าผู้ใดอยากกินบักแตงอยากซื้อบักแตงนะครับ มามามา
ผู้ศรีธนากูลผู้สมัคร
โบกได้นะครับผมโบกได้